สวัสดีค่ะทุกคน เห็นสีแดงใน กระถางหอมบัวแม่ใหญ่ไหม จะโตอย่างนี้ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะคะ แม่ใหญ่บ้านสวนต้องเอาออก เป็นบอนสีใบแดง เดี๋ยว ขอเอาออกก่อนนะคะ จะได้ไป ฝากเพื่อนกระถางอื่นเขาปลูก จะเขี่ยเขี่ยเพราะว่าไม่รู้มันหลงมาได้ยังไง เดี๋ยวเอามีดเขี่ยออกก่อน ใบสีแดงซะด้วย ไม่รู้สายพันธุ์อะไร น่าจะเป็นลูกไม้ อะไรก็ช่างขอให้เป็นแดงๆ ขอให้เป็นแดงๆแม่ใหญ่บ้านสวนชอบหมดนะคะ เดี๋ยวเอาไปฝากปลูกกับเพื่อน นะ สีแดงสวยแป๊ดเลย เอาไปฝากไว้ไหน น่าจะกระถางนี้ได้ เดี๋ยวนะ ขอเข้าไปหน่อย เนี่ย อันนี้ก็แดง แป๊ดเหมือนกันนะเนี่ย น่าจะเข้ากันได้ ขอให้เป็นแดงเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวนะ ขยับนิดนึงจะได้เห็นชัดๆ เนี่ย จะเอาลงนี่แหละ ขี้เกียจรดน้ำก็เลยต้องปลูกแบบนี้แหละ นี่ ฝังลงไปเลย รู้สึกว่า เดี๋ยวผ่าหัวนิดนึง อุ้ย จะได้ แน่ เดี๋ยว ฝากไว้ด้วยกันนี่แหละ โตมาเป็นเพื่อนกันเด้อ นี่ แค่นี้แหละ ไม่ต้องรดน้ำ เพราะว่า ดินหรือขุยมะพร้าวในนี้ชุ่มชื้นอยู่แล้ว โอเค เสร็จแล้ว ใครชอบปลูกบอนสีหามาปลูกได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ